สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่จ๋างวดประจำวันที่ 10 กันยายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของเมื่อวานแอดหลุดไปนะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ ถ้า ใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะพี่ๆจ๋าก็ถ้านำ8ไปกับ8ไปกับ2ไปเนาะถ้านำ8ไปก็จะได้ตัวกลับในรอบพิเศษเนาะถ้านำ2ไปเป็นแนวทางไปวิ่งไปรูดก็จะมาในรอบปกติแล้วก็ VIP 2มาหลักร้อยแล้วก็52นะคะพี่ๆจ๋ารอบนี้แอดจับพลาดนะคะต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะการสูตรการคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ มาดูตัวเด่นกันเลยในวันนี้ลงช้าหน่อยเด้อพี่ๆจ๋าลงช้าหน่อยวันนี้ เด่นที่7นะคะเด่นที่6แล้วก็ เด่นที่1นะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่1แต่ว่าตัวเด่นสุดแอดเด่นไปที่7นะสายวิ่งสายรูดมี7 6 1นะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4หน่อยนะคะส่วนชุดสายวิ่งสายรูดที่แยกเป็นหน่อยๆในกลุ่มได้เลยนะ add ไลน์มานะคะ มาดูกันสำหรับ7มีตัวไหนกันบ้าง7ของแอดนะคะมี73 79นะคะ ส่วน6เนาะ63 69นะคะ ส่วนเด่นที่1นะคะตัวที่แอดจับคู่มา แป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนเด่นที่1แอดมี18แล้วก็19นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะสายวิ่งสายรูดเนาะ3ตัวนี้7 6 1นะคะถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ หรือว่าจะจับวินในนี้นะคะมาดูกันสำหรับตัวเด่น7นะคะแอดเน้นไปที่79 69แล้วก็19นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะถ้าใครไม่ชอบ79กลับหัวเป็น76นะคะ แล้วก็16เนาะ มาดูกัน สำหรับแนวทางในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ